อ่ะโอเคนะคะ Today teacher จะรีวิวนะคะใน topic คำไวยพจน์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ teacher ได้อธิบายเกี่ยวกับคำไวยพจน์นะคะ ในหมวดของอะไรบ้าง
หมวดของธรรมชาติกับสัตว์ค่ะ
อ่าธรรมชาตินะคะ nature กับ animal วันนี้ teacher จะมาพูดนะคะในภาพรวมเกี่ยวกับคำไวยพจน์นะคะ ก่อนที่ teacher จะเข้าสู่บทเรียน have five vocabulary for today นะคะคำแรก beautiful อ่า student repeat after me ค่ะ beautiful
Beautiful.
Beautiful.
อ่าแปลว่าสวยงามนะคะคำที่สอง flower
งาม
Flower.
Flower.
อ่ะดอกไม้สาม
ดอกไม้
lotus
Lotus ดอกบัว
ดอกบัวคำที่สี่ land
Land.
Land
แผ่นดินนะคะ
แผ่นดิน
แล้วก็ enemy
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 enemy แปลว่า
ศัตรู
ศัตร
ศัตรูู
นะคะอ่ะทีนี้เรามาทบทวนความรู้ดีกว่านะคะ ว่า student สามารถจำได้หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นคำไวยพจน์นะคะ เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ แต่จะใช้ในบริบทที่ต่างๆกัน อย่างเช่นคำไวยพจน์ในหมวดของกษัตริย์นะคะ student ลองดูซิว่าหมวดของกษัตริย์มีคำไวยพจน์เยอะแยะมากมายเลย มีคำว่าอะไรบ้างคะคำแรก the first
ขัตติยะ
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 อ่าแล้วก็
บดี
บดี
บด
บดี
ี
บดี
บดินทร์นะคะ
บดินทร์
บดินทร์
บพิตร
บพิตร
บ
ณ
นฤบด
นา
นี ฤบดี
และ
ภูวนัย
ใน ภูมินทร์
ภูมินทร์
ราชา
ราชา นฤบาล
อ่า
นฤเบศร
นฤเบศร
นฤบดี
นฤบดีนะ
น ฤดินทร์
นฤบดินทร์
ค่ะ มหิดล
มหิดล บพิตร
บพิตรนะคะ
พระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
ภูวไทย
ภูบดี ไทย
ไทย ไทย
ไทย
นรินทร์ ณ
นรินทร์
นรินทร์
นเรน
นเรนทร์ น
นโรดม
โรดม
ทะเรศ
ทเร ศ
จักรพรรดิ
จักรพันธ์
ราชา
จักรพรรดิ ราชา
ราชาธิราช
ราชาธิราช
ราชอดิศร
ราชอดิศร
ภูวนาถ
ภูวนาถ
ภูวนัย
ภูวนัย
ภูมิบาล
ภูมิบาล
น
นฤ
ริศ ธรณิน
ธร
ธรณี
นินทร์ธรณิน
อธิราช
อธิราช
แล้วก็จักรี
ราช
จักรี
อ่า very good ค่ะ เห็นไหมคะว่าคำไวยพจน์นะคะ มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือแปลว่ากษัตริย์หรือว่าคิงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะอ่ะอันนี้คือ งาม ใช่ไหมคะอ่ะงามภาษาอังกฤษคือ
Beautiful.
โอเคนะคะคำไวยพจน์ของคำว่างามจะมีคำว่า วิไลนะคะ
วิไล
ไฉไล
ไฉไล
ลา
ลาวัน
วัน ลอย
ลอย
สวย
ส
โสภา
โส
และโสพล
โสภาโสพล
ต่อไปค่ะคำไวยพจน์ของควาย ควาย in English
Buffalo
Buffalo โอเคค่ะ มีคำว่า กาสอน
กาสอ
กระบือนะคะ แล้วก็
มหิงสา
สาโอเคค่ะ Next ค่ะ อันนี้คือ
Elephant
elephant ช้างนะคะ มีคำว่า กรี
รี
ชอน
ช
คด
ทศ
กุญชร
คชา
พลาย
คชา
หัด
ลาย
ไอยรา
ไอยรา
หัตถีไอยรา
อ่า next ค่ะ ต่อไป อันนี้คือ
ดอกบัว
ดอกบัว in English
โล
Lotus บ้านเราใช่ไหมอ่ะโอเค มีคำว่า โก
โก
มุด
มด
โก
โกมุด
ปะ
โกมล
อุ
ปทุมอุบล
บล
อ่ะ ต่อไปค่ะ
ดอกไม้
ไม้
Flower
นะคะ มีคำว่า
โกสุม
สุม
บุผา
บุษบา
บา
โกสุม
มารีผกา
กา แล้วก็มาลัยนะคะอ่ะหัวข้อต่อไป
มา
มาลีผกามาลัย
คือ อ่ะตาย English คืออะไรคะ
Dead
Dead โอเค
Dead
มีคำว่าสิ้นชีพนะคะ เสีย
เสีย อาสัน
มรณะ
มรณะ
วายรา
มรณะ
ถึงแก่กรรม สิ้นชีพ
ชีพตักใสแล้วก็สวรรคตนะคะ
ใส สวรรคต
สวรรคต
Next ค่ะ อันนี้คืออะไร
น้
น้ำ water นะคะ มี
Water
กระ
กระแสสิน
คงคา
คง คา
ชล
คงคา
ชน
ชลที
ชลทาน
ชล
ชลทาน
อุ
ชลา
ชนศิล
วาลี
ชล
อาโป
ทก
วาลี
วาริน
ชน
ชน
วารีชนแล้วก็คงคานะคะ ต่อไป
วา fish
fish ปลานะคะ มีคำว่า
มัจฉา
มั
มัสยา
มัสยา
โอเคค่ะ ต่อไป
ผู้หญิง
ผู้หญิง ภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง girl woman ใช่ไหม
Lady.
อ่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยว teacher อ่านให้ฟัง คราวนี้มันจะเยอะไปนิดนึงกัลยานะคะ เยาวมาน
กัลยา
ยุพิน นงคราน สตรี อิทถี
ตรี
นารี กามินี กัญญา อันนี้ก็กัญญานะคะ กัญญานีกัลยาณี กันดา นงเยาว์ นงพงา อิทธิ อิสตรี อรไทย อนง บางออน นรี นารี ยุพเยาว์ ยุพเรศ วนิดา วทู และสุดา นะคะอ่ะ next ค่ะ แผ่นดิน เมื่อกี้สักเมื่อสักครู่ภาษาอังกฤษแผ่นดินคืออะไรคะ ใครใครจำได้ student คะ คำว่าแผ่นดินเห็นไหมลูก เด็กๆได้ยิน teacher ไหมคะ คุณข้าวสวย
ได้ยินแล้วค่ะ
อ่ะแผ่นดินเห็นไหมคะลูก โอเค มีพระไทยนะคะ พระสุธา
เห็นค่ะ
ล่า
ไทย
พระสุธา
ภพ ธรณี ภูมิทรา
ธรณีภูมิ
อ่ะธรณีปัตตภีแล้วก็
ธรณี
ธาตรี
ทพีทาทาตรี
อ่ะและพระอินทร์นะคะ พระอินทร์จะมีคำว่าอมรินทร์สหัสใน เพชรปานีนะคะมัคควานโกสี สักกะ สุชัม แล้วก็วดีนะคะอ่ะพระพุทธเจ้านะคะ จะมีคำว่าพระตรีโลกนาถ พระพุทธองค์ พระทศพล พระภัควันนะคะ ตถาคตแล้วก็พระชินสี ภูเขา ฮัลโหลเด็กๆได้ยิน teacher อยู่ไหมคะ